กาแฟมามามาครับสวัสดีครับ โอ้วามรถผู้ใดเนาะรถไทยบ้านใกล้นี่ตัววะเตี้ย
ครับ ก็สวย
สารว่าปูเนี่ยตัวตัว
อันฝากไว้ให้
เป็นหยังล่ะลูก
พี่ปุ๋ยครับ
โอ้
บ้าน
ผู้เตะโอ้
ครูมาตาบ้าน
ผู้มาตะบ้านใส่ยา
โอ้ บ่เป็นแม่วันศิลเจียวตัว <laughs> เอ้ยเดี๋ยว
เก้าอี้เฮาก็
เอา
มาเจ้า เดี๋ยวอันเตียงนี่นั่งบ่ได้เอาเก้าอี้มา
อืม
อันมาตาหนองคู่โคกเลย
โอ้
แวะมาพี่น้ำ
แนวผีเลยเตี้ย
ครับ
คือบ่ส่วนมานำ
เพิ่นบ่ได้หยุด
เตี้ย
ครับ
โอ้นี่น้องสาวบ่นี่นี่หลาน
ร้าน
หลานสาว
ร้านครับ
หลานสาว อืม
เอากาแฟอีหยัง
หยุดสงกรานต์เจ็ดมื้อก็เลยขึ้นมา
โอ้โดนเติบอยู่ตัว
ตัวก็หยุดสงกรานต์คือกัน
ตูก็ได้หยุดหามือ
อันได้ยินเสียปั๊มเว้าหาอยู่ตัวเป็นนี่เนาะว่าซั่น กินข้าวบ่ได้ดิแนวกินยังอยู่เด้ ต้มยังในตุ๊ตู่ต้มยังในว่างั้นนี่ ต้มลาบขมต้มแซ่บแต่ว่าลาบบ่มีดอกว่า เพราะว่าลาบบ่แซ่บก็เลยเอาแต่ต้มขม ลาบขมว่าต้มแซ่บ
ฝากไอ้ปุ๋ย
อืม
เอาผู้มาฝาก
โอ้
ขาว
แม่แม่แม่วันศิลป์นั่นเชี่ยวหมากเตี่ยโอ้ยจังซี่ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่ก็เชี่ยวหมากเนี่ยธรรมดาแล้ว
มันให้เกี่ยวหมาก
แม่ ยาบ่
ยาที่ยาเฒ่า
ยา ยา
เออก็เว้าหยอกไปซะละ
แต่ยากับป้า
เอาน้ำแข็งไว้กิน
แสดง
เบ้ยเว้าพื้นไปแล้วนี่
<laughs> โอ้ยอีสานมันน้องหน่อยจ้ะว่าเพื่อนในภาค
เจ้ ตั้ง
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่อีสานบ้านน้อย
อันนี้เอฟ ซี เอา
อันแม่วันศิลป์
เอาผู้มาให้อันแม่วันศิลป์มานะไว้เชี่ยวหมากว่าจะแม่นอยู่บ่
แม่
ขอบใจหลายๆเด้อเอาไปให้ย่าเฒ่า
เจ้ว่าสิไปเชี่ยวหมากสิได้คือบ่เห็นเกี่ยวจะได้
เอาไปให้ย่าเฒ่า
โอ้
ดีใจพอ
ให้แม่ใหญ่
อืม
แห้งล่ะ
อัน
โอ้ย
ย้อนคำหมากใหญ่นำ
ญาเฒ่าสิบ่ฟ้อนเกี่ยวกันซะเตี้ยโอ้ยสิบ่ว่านำเอานำเอาซะติเตี้ย อ่ะ
เด็กฟังถือใจเพิ่น
อืม แนวแนวเพิ่นมักเนาะผู้เฒ่าเนาะธรรมดา มักไผมักมันแนวมื้อนี้
กินแม่ลูก
โอ้คนดังกำลังมาพี่น้องเอ้ย
พี่ใส่เสือรอด
สวัสดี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 สุขคนเด้อ
โอ้ ยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับอย่างดีเนาะเออ
เออโอ้ปั่นสอๆเลยเว้ย
โอ้หวานไปเลยหวานไปเลย
อืมวานวานซาวานไส้เลยเห็นบ่
แมน
สิแล้วคนดังก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ดีสบาย
อืม เอาปุ๋ยได้หยาไปก็ว่า
ได้เด้อพี่รุ่น
เจ้พ่อเราเห็นบ่
ก็คิดว่า
บ่ตัดเพียเหลียไปอีกหน่อยนะเว้ย อืม ไปรุ่นมาท่านใดอยู่มันก็ได้กินข้าวสวยแล้ววางยาน
แซ่บบ่แซ่บบ่ฝีมือลูกสาว
บุ้ย โอ้บามันคักอยู่เด้
แน่
อืม
ธรรมดาล่ะโดนๆได้กินเนาะ
อืม
อืมต้มแซ่บเนาะ ลาบผมต้มแซ่บแต่ว่าลาบลาบบ่แซ่บแต่ว่าต้มแซ่บกว่า
ว่าแต่ถือกิน
อืม
แกงข้าวปุ้นสู้กินแน่โต
งัวให้ได้กินกระแซ่บ
กินหยังล่ะป้าปุ๋ยแรงเนี่ย
แม่น
ฮะ
เออเนี่ย
บ่บอกเสื้อไผ่
กินหยังเออเนี่ย
เสื้อไผ่เสื้อไผ่บ่บอกว่าเตี้ย
ก็สิไปกินผู้เยาว์อยู่ไสอ่ะ
จะไปกินน้ำในเปียงว่าเตี้ย
ไปกินน้ำเนี่ย
อืม
บ่บอกแล้ว
ไอ้ไปรีอยู่ป้าเขาได้เนาะ
อืม บ่บอกดอกว่าเตี้ย
บอกติล่ะอัน
สังเกตป้าเขาเลย
บอกบ้าง
อืมบ่ได้เตรียมน้ำน้ำน้ำนี่แม่นละเตี้ย
นุ่มน้ำนุ่มน้ำ จอกรถ
บอกเมนูเบิ่งอันยาตำสิไปนำบ่
อืม อืม
ย้อนหยังล่ะ
อืม
สูบักยา
บ่แม่น
สู้บ่เคียติเตี้ย
ถามแม่มันกินพุ่น
ต้มปลาไหลโอ้
โอ้
บ่เอาดอกเด้อ
ย
บ่
นั่นแหละ
บ่เอา
กันต้มปลาไหลบ่สู้ว่าเตี้ยเอา
ต้มปลาไหลบ่เอา
บ่สู้บ่สู้ ว่าน้องไอ้ก็ไปหาหรอ
แคทมันกล้อง
อืม ยิ้มหน่อยเอ้า
มาแม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับกาแฟนี่นี่ มามากาแฟไก่กาแฟไก่ <laughs>
โอ้ย
ของฝากของต้อนครับ
ครับ
อ๋อ
อืมอืม มีบุก มีบกบวบมีบักกันแฟงนี่แล้วเนาะ
ครับ
ของฝากของต้อนของทีมงานอีสานบ้านน้อยที่ให้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
อืม พอดีอยู่ได้กินพอได้ไปแกงหอมๆหวานๆจักหน่อย อืม กาแฟก็วนวนนี่แหละเพิ่น
อย่างเงี้ยน้ำไอ้เจ้าแม่
เนี่ยบ่
ฮะ
เดี๋ยวยังแม่น้องไผเอาให้เนาะ ติ๊กเกอร์อยู่บ้าน
น้าไปน้ำก็ได้ค่ะ
อืม
น้าไปโรงเรียน
แม่นอยู่พอดี
อ่า
เปิดเอาสติกเกอร์
ไป
ครับดอกนี้ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย
คนไม่อยาก
อืม
พี่ตูน
ครับ ไปไปแม่ต้ม
แค่ย้ายก่อน
สวัสดีจ้า
เอาหวัดดีกับหัวรอแล้วพี่น้องโบ้ยจะไปเรียนเนาะอสมพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดีจ้ะ
สิพากันไปใส่คือไปใส่ถือเสียมถือกระตานี่
สิไปสับหน่อไม้
ชวนกันมาสิไปหาหน่อไม้มาแกงพะนะบ่าวปุ๋ย
อ๋อแม่น้องใหม่ กระตาพูดละใบครับ
ตาคุณนั่นทารารัตจ้ะ
ตลาดจ้า
บัวใหญ่รักษา
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ๋ยครับอีสานบางน้อยและจูพักครับพี่น้อง มื้อนี้ครับไปรุ่นมีตู้ครับบ่ได้ไปน้ำเด้อปล่อยให้สามสาวไปครับ สาวแรกครับพี่น้อง
แม่น้องไผ่
แม่น้องไผ่
แม่น้องไผ่จ้า
อ่ารายงานตัวเนี่ย
แม่น้องไอจ้า
อืม
แม่มันทินจ้า
จังไดก็ไปเบิ่งกันลุงกันครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ตู้ครับเราเป็นหยังเราคือบ่ได้ไปเรายากครับ
ก็อยากจังได
<laughs> แล้วก็ธุระเราอันนั้นแน่อันนี้แน่ครับก็ไปรุ่นครับทางนั้น
ฝุ่น
ไปสิไปเบิ่งนํกันครับพี่น้อง เปียเราเราอยู่บังไหนเราถอดเกลือไว้บังหันพี่น้องเอ้ยอืม
แม่น กะว่าไปหมองหันบ่ต้องใส่เกือบไป
อืม เอาอ้อมหน้านี่มีอยู่สิบสองคูยังวะ
จากนี้ใจไปหอนหัวหน้าพุ่นล่ะ
จ้าหวัดดีจ้าแม่ตุ้ยสารมันหน่อยจ้าเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ไม่หยังอ่ะ
อันนี้ปอฟางว่าปุ๋ยมาหยิบเนี่ย
แม่นอยู่บ่ฟังแล้วมีตู้หันเสียก็นั่นมันสิเป็นจั่งซี้
เนี่ยพี่น้อง หยิบกันที่ด้นด้นด้นมาสิอันมันบ่มีเข็ม
อ๋อ
อันนี้แหม่สิข้านเขาไปหาเข็มพอรุ่นได้เฮ็ดไม้ไผ่ให้
อ๋อ
ได้ได้มัดเอาจ้า
อันก่อนสิมัดสิโดนก็เบิ่งขวยมดแดงได้เด้อนี่
โอ้มดแดงสิป้าปุ๋ย
แม่นเฮ้
เดี๋ยวบอกกัน
เอา
ไปไปมันหมานเด้อหาหน่อไม้ป้าปุ๋ย
ไปทางพี่ครับ มาเบิ่งไผรุ่นทางนี้ครับทางนี้ก็สิโดนๆคือกันอยู่ทางเนี่ย อันนั้นแน่นี่แน่ครับวัยรุ่นเรายากครับเลยปล่อยทีมงานสาวๆไป
เราข้านเรียนบักนุนอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับข้าเรียนยิ้วอยู่ครับ
เรียนอยู่
แน่เมื่อสำนีเก่าแล้วเจ้านี่วัยรุ่น
อัน เสียวบางยิ้วไว้ตากแห้งก่อนก็จังเทียดอันบ่อนเลี้ยงปู
เฮ็ด
ก็เลยเดี๋ยวอันนี่ไปตากตีตีผงนุนก่อนถ้าเทียดที่เป็นลูกปูยิ่งกบยิ่งน้อยสันเด้พากันไปเด้อมันมัน
อ๋อ
สิแต่กินอยู่พี่ละ
อืม
หนวดปลอม
ข้างกันนวลงอกแล้วพี่น้อง
อืมบัดว่าเนาะ
จังได๋ก็ ไปรุ่นน้ำกันครับทีมงานสาวสาวๆครับพุ่นบ่ไปแล้วพุ่น
อยู่ข้าง
อืมบ่เป็นหยัง
นะ
อยู่อยู่
นุ่น
เอาละครับบานนี้ฮอดโคกฮอดแล้วแล้วพี่น้องบานคือ อ่ะอยากย้ายกันไปพี่น้องผู้ใดก็หวังว่าสิพอได้เฮ็ดปวก แห้งปานนี้มันสิออกบ่เฮ็ดปวก
น่าจะสูงๆบ่มักออก
เดี๋ยวมาออกแห้งๆอ่ะครับพี่น้องบานนี้เบิ่งกันเรื่อยๆครับ เบิ่งกันยาวๆจักหน่อยครับบาดเนี่ย แตกสารแม่น้องไผไปทางใดล่ะ
ไปกอให้นี่แหละ
ไปกอไผ ไปไปเบิ่งเรื่อยๆโอ้ย
ตามมากเลย
เฮ็ดหยัง
นี่แล้วของดีเด้อพี่น้อง
อิหยัง
นี่แล้ว มันยัง
หัวปวก
เอาไปให้ปลาไหม ปลาเข็งเฮาไหม
บู
ปลาคุณนั่นหลายไหม
อืม มันอยู่ห่างไม้ตัวนี้
แม่นมันเป็นหยังจับเอา เนี่ยมึงถือบ่ยากดิคันว่าแต่เอาได้ ถืออันนี้ไปเลยบ่ต้องใส่กระตาคุณทะละลัด เดี๋ยวมันสิห่าง ปุ่นไปเอาอันหน่อไม้ไป
ได้แม่น้องไอ้ เฮ็ดหยังคือ
เอามันนอมันสูงเลยไหมว่าปุ้ย
แน่เพิ่นอยากกินหน่อไม้มันป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน่อไม้เพิ่นน่ะ
ปุ่นแหม
แน่
หักเอาตีเห่าเหรอ
ก็สิหักตัวตัวแตะเก่า
แม่นบ่แม่นออกไป
ยับขึ้นไปอีกจักหน่อย
ฮะ หักขึ้นไปสูงๆติ
แม่น เออนั่นละ
นี่เนาะ
อืม
อืม
นั่นละอ่อนอยู่ดอก
พี่น้อง วันนี้ติเนาะ
อืมมันก็อันเฮ็ดอันไม้ค้านได้เพิ่นตัวนี้
ตาเขาได้บ่
บู๊ย
อัน
ไปเบิ่งตากับหน่อไม้ในสวนกัน
ตากับหน่อไม้ นี่เนาะ
เอาไปเฮ็ดไม้ค้านได้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ให้บริษัทยากพี่น้อง
เออ หัวปวกเอาไปปลาเพิ่นน่ะ
แม่มาสินมาเอาเด้อพุ่นละนอ
อืม อ่าเพิ่นพาเอาสันๆทีมงานอีสานบางหน่อยเอาบักยาวๆโลด
ไปแจกพ่อบ่
ได้เราได้ยาเนี่ยไปเลี้ยงปลา
ฮะโอ้แม่มาสินก็ได้แนวถือหิวดีแต่
โอ้ ว่ามันหั่งมิ่มเว้ย
ว้า อืมเพื่อไม่ได้หิวดีแต่
จังหวะเนี่ยพอดีพอดีเลย
มันมีแม่นบ่
ฮะ
มีบ่
มีเต็มอยู่ให้พี่น้องมึงปวกไก่หน่อยพี่น้อง
เอาเอาจับ
ใส่
ปวกไก่หน่อยว่าปวกหัวสีเด้
ใส่แม่มัน
นี่ โอ้ยอยู่ในนี่ละ
อืม
แต่บึ้มบึ้มอยู่นี่
อืม
เนี่ยปวกไก่หน่อย
ได้แนวหิวป้อม
อืม
แม่น
แม่คือเลยมาโกนเอาที่นี่ อ้าวมันเป็นจังไดเนาะไอ้ว่ายากก็ยากโพดว่าสันก็สันโพดที่จะว่าได้โกนเอา
จับเจ้าของ ถือว่าพ่อแจงพี่น้อง ตามมาใส่ไก่ใส่บ่ได้สับครึ่งเนาะ
ไม่ยัง
หัวหนึ่งแต่ว่านี่บ่มีแนวอ่อน นี่ มันสิห่างบ่นอแต่กระตาย ปุ้ย
เราลองใส่มันหลวมบ่ที่ไปซับบอกแม่มันสิแตก
บ่แม่นเอาขวดขี้ดินออก มันหนักสิเอาไปหยังหลายขี้ดินเด้นี่
ยามินบ่
เจ้ามิ่มบ่
บุย อยู่ใส่มิม
เอาพอหั่งหนึ่งมื้อนั้นแล้วมันเฮาก็มาอยู่แต่โดนเติบแล้วมันสิเป็นน้ำหวานละสิ แม่นบ่แม่นเดือนหาก็เป็น
ไปล่ะ
นี่
เอาแนวหิว
ไปได้หิวอีกสิ
นี่
โอ้แต่เสตา
อืม
เขาบ่หนักปานใดดอก
ฮึหัวปวก
เต็มแล้วเด้อ
ไปกลับนี่นี่
สิ
เออ
นี่หมานก็หมู
บ่น่ะ
ไป
หมานก็หมู
บ่
ไปแล้วน้องใหม่ก็ได้แบกเอา
ย อันทีมงานหมู่เจ้ามื้อนี้คือพากันกินง่ายแท้มื้อนี้เพนว่าเด้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเขี้ยม
ไปไปเอา
ไปมาหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง
ยานั่งกันเด้อ
เอาดาดาดครับบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอายานั่งใส่กัน
เอาต้นผักขาตัวนี้
ฮะ
ไปใส่ยานางได้เพียง
บ่แม่น
ขาปลา
ที่ผักขาปลา
เงินไผเงินผู้พี่น้องบ่ไปสิดอก
อืม แม่น้องไผว่ามันบ่แม่นแสดงว่าเราหูจักอยู่ ตัวบ่ได้ตัวนี้ สามีอันตัวไม่ตู้ใส่เขี้ยสูตรตัว ไปค้อนเอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ทางไรเพิ่นพาสันสันทีมงานนี่เอาบักยาวเอาไปเป็นสาวตากผ้าก็ได้เด้อนี่
เอาอันเดียวไว้พ่ออัน
อืม
แกงแกงเลยนะ นี่ล่ะ นั่นบ่นั่น
เกียสมร่มตัวนั้น
มันอยู่แถวนี้ล่ะ นี่มันอยู่หม้องไหน
อย่างอีกข้ออย่างอีกเนาะทางนั้น
คนปัว
โอ้ย ทางนิ่มพี่น้อง เป็นด่างไป
เป็นบ่
นั่น
เฮ้ย บินครึ่งๆอยู่นี่
ท่านได้เป็นอะไรซ้ำ
อะ
อ่านมองมองมันจับมันว่าท่านได้เป็นตะข่ายอยู่
คือได้คือแต่ว่า
ฮะ
ยาบ่ทันได้หยัง
มันยังอี กข้อนยังอีก
ต้นบักเหลี่ยมอยู่ไสล่ะ
เมื่อกี้มันก็จังซี่ล่ะเอาเที่ยสูตรมัด
เก็บเอาบักเหลี่ยม อัน ต้นอะไร
โอ้
งากันแล้วนะ งาระวังมาเสียมนะข้างหลัง
อยากน้ำน้อไม้ที่สัวตายุ่นพ่อไม้ ผู้บาดูพะโล้พุ่น มันคือบ้านคือเมี่ยงเขา ไปมันก็เรื่อยๆครับพี่น้องวันนี้ทีมงานได้ผู้ละค้อนได้ผู้ละอันแล้วครับท่านนี่ก็เป็นหน่อไม้ครับว่าเป็นตากผาได้
ยังเนี่ย
หน่อย
ได้เลยหูจักอยู่มันบ่มีใบ
หน่อย นี่ใส่
ยาสิเอาไปปลูก
อ๋อ
จับปลูก
ต้นเอา
บ่แม่นละ เล่าเสียนก้นไปใส่หน่อไม้นี่ไหมยองนี่ไหม
ยาว่าเสียไปใส่น้ำใหม่เนี่ย
เอาก็ได้ยินว่าแล้วว่าเอาไปปลูก
เอา
นี่ได้สมบูรณ์
โอ้ลบหน่อไม้แซวซาเลยพี่น้องทางจ่า
ลบน้ำใหม่
ไปบ่มีอีหลีก็ไปอยู่บ้านเฮาก็ได้ดอกในบ้าน
ยัง
ปลูกไว้ก็ไม่อยู่
แม่น มีตู้ปลูกไว้ที่หั่นเด้
มันบ่แซ่บคืออยู่นะ
ต้นนี้ปลูก
แม่น
อยู่โคกเด้ เขากล้วยก็มานำ
ไปพี่น้อง
นี่หยังเนาะบ่ได้น้ำหมู่พะนะ โอ้ยบ่มีแนวค้อนน้ำหมู่เก็บบักเหลี่ยมเอา
เอาบักเหลี่ยมไปอันฝากประตูก่อน
นำเข้าไป อืม
แล้วบอกว่าเก็บบักเหลี่ยมมาแน่เด้อแล้วว่า
อันเอาไปเอาไปฝากกันไปกินกับเขาวได้เนาะ
ว่างก่อนเถอะ
อืมเอาหัวหิวไว้หั่นละ
พี่น้อง ผู้ใดเคยกินบักเหลี่ยมบ่
เก็บบักเหลี่ยมซอยหากัน
ตอนน้อยๆแม่น้องไผมากมัก โอ้ยมาโคกว่าได้ก็เก็บเอา
นั่งพาแล้วก็
ไม้จิ้ม
นี่แหละกินกับข้าวเมาลูกขึ้นไงดังทวนนะเด้นี่มันวิ่น
ปีกายที่ใครก็มาเก็บเอา
อ่ะบ่แม่นญาติเฮ็ดปวกเด้อพี่น้อง เก็บบักเหลี่ยม
เด้อพี่น้องเก็บบักเหลี่ยมเด้อมื้อนี้ มันหมด
บ่แม่นอัน
เอา
ผู้ลางคนเห็น ปลาติงลงน้ำน้ำเอาทีมงานนี่ได้เฮ็ดปวกบ่บ่แม่นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะแลนเด้อ
เฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้ะเฮ็ดไว้แล้ว เฮ็ดไว้เด้อ เฮ็ดแล้ว
บักเหลี่ยมครับเนี่ย
หาเฮ็ดแนวอื่นเลยพี่น้องบัดนี้
สิเต็มตาแล้วครับเนี่ย
เพิ่น สมอสมออีหยังนี่ล่ะ
ภาษาไทยเพิ่นวางไหนนี่
สมอกับบักกันสมอตัว
อยากละเด้อพี่น้องจะเปิ้นวางเลย
จักแล้ว
บ้านเฮาเอิ้นบักเหลี่ยมภาษาไทยก็สิมาเลี่ยมบ่
บ่เพิ่นนั่นบอกอยู่เด้แต่ว่าหั้งจำบ่ได้
ป้า
เอาผู้ใดได้ได้หยังแหน่มาสำรวจเบิ่งเกิน
เต็มตาแล้ว
ปุ่น
ไอ้ผู้ละตาพี่น้อง
ไม่สาวพี่น้องอืม เอาเบิ่งค้อนแบบมั่นใจอืม
ได้น้ำมูแล้วปะล่ะ
เอา ได้น้ำมูแล้วบักเหลี่ยมครับเอาท่านั้นค้อนหัวปวกพี่น้องไปให้ปลา
เอาไปเอา
กินนั่นนะ
แต่ว่ากันนี่แทงตาก็เด้อนั่นมูเว้ย
เดี๋ยว
เอาเอา ทึ่งหน่อไม้ยาวครับทึ่งบักเหลี่ยมทึ่งหัวปวกทึ่งหอดอาหารปลาหอดอาหารคน ไปครับพี่น้องบ้านนี้ลงจากโคกจากเล่ากัน ทีมงานสาวสาวๆครับสาวใหญ่บ่ได้มาน้ำมัว เบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องบ้านนี้เบิ่งกันเสียวยาวจังหน่อยว่าเสียงไหนกินครับบักเหลี่ยมกับหน่อไม้นี่กับหัวปวกนี่พี่น้อง <laughs> ไป